มาเล่นน้ำอีกแล้ว เป็นหยัง
แต่ไปเอาผ้าให้แน่
ไปเอาผ้าให้แน่แต่
แม่
รอแป๊บ ผ้ามาแล้ว แซ่บแต่ แอบมาสระผมเอง น้องมาดา บ่แม่นเล่น แซ่บบ่
ไปอาบน้ำให้แน่ไปอาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดแฮงบ่
เผ็ดแฮง
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอา อย่าทุบ อย่าทุบ
มีน้ำแข็ง
อย่าทุบ มันสิแตก
มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งอิหยัง มันน้ำอิหยังเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง มีใครเห็นน้องมาดาไหม เอา แอบมาทำอะไรเนี่ย แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม ป๊าด มาซักผ้ากับเปลี่ยน ป๊า ป๊าไปอาบน้ำ ป๊า พ่อสิไปอาบน้ำให้ พอแล้ว พอแล้ว ป๊า พอแล้ว สิไปอาบน้ำให้ป๊า เกิน ฝนมันสิตกแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ย ปวดท้อง
เป็นหยังคือปวดท้อง โอ้ย นี่แล้ว กินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ย ต้องเอาให้พ่อกินเด้เนี่ย
ปวดขี้
อีหล่ากินบ่ได้ อิหยังก่อ ปวดขี้ โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำเด้ บ่ได้กินซ้ำ เฮ็ดอิหยังมาดา ทำอะไร
นมให้อ้ายกินไง
เอา คือบ่ใส่ขวด จักบาทนี่ นมกล่องนี่
มันสิกินบ่ล่ะ มันสิหมด มันสิเทไปเยอะแล้ว
กิน
เอา เฮ็ดเล่นอีกแล้ว นั่น ว่าแล้วมันสิบ่กินวะ กินนำแหน่ กินนำแหน่ คือได้กินอมยิ้มแท้ มาดา เอา เป็นหยัง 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 เป็นอิหยัง แซ่บบ่ เป่าลูกโป่งให้น้องมาดา มา พ่อสิเป่าให้ลูกหนึ่ง ป๊าด ป๊าด เป่าลูกโป่งให้พ่อเหรอ เป่าอีก เป่าอีก
เป่าไงแล้วก็ย่านแตก
เป่าอีก เอาอีกหน่อยหนึ่ง พอแล้ว พอแล้ว มันสิแตก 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 ยังว่ามันสิแตก
เอาอัน
พอ สิกลับบ้านแล้ว อย่าลักบักม่วงพ่อ น้ำส้มพ่อ เอา ลักบักม่วงไปแล้ว ทุกคนทำยังไงดี ไปแล้ว ไปแล้ว แล่นหนีแล้ว เอา ลักบักม่วงพ่อไป เอา เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ย ตายเลย หยัง
Happy birthday
เอา แฮปปี้เบิร์ดจังใด ลอยกระทงแหม สิมาแฮปปี้เบิร์ดจังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลย ลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง เอา น้องมาดาไปลี้อยู่ไสวะ